ฮะ อะไรนะ สกูตต้าปรับลดราคาเหรอ สวัสดีค่ะ มิวนะคะ วันนี้มิวอยู่กับบริษัทสกูตต้าค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งด่วนออนไลน์มือโปร ที่ให้บริการ Messenger มือโปร จัดการในเรื่องเอกสารไม่ว่าจะเก็บเช็ควางบิลทำธุรการแทนคุณเรื่องเอกสารได้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็รวมไปถึงส่งพัสดุด่วน และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือมีไรเดอร์อาหารมือโปรที่จะช่วยคุณแจกจ่ายออเดอร์ไปทั่วกรุงเทพได้เลยค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผมพี่สุภาพนะครับเป็นตัวแทนจากบริษัทสกูต้าครับ
มิวได้ข่าวว่าสกูต้ากำลังปรับลดราคา ช่วยอธิบายหน่อยไหมคะว่าปรับลดราคาอะไรบ้าง
ก็คือของเรามีการปรับลดราคาครับหลังจากนี้จะมีการปรับลดราคาค่าพัสดุแล้วก็เอกสารครับ
ทีนี้ขอถามเรื่องตัวราคาหน่อยได้ไหมคะ ราคาที่ปรับลดเนี่ยบริการแต่ละประเภทอะค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่บ้างคะ
ของเราจะมีบริการค่อนข้างจะหลายประเภทนะครับก็คือสามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิป
มิวว่ามิวเปิดดูเลยดีกว่า เริ่มต้นของราคาของเอกสารและพัสดุนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 48 บาทค่ะ โดยที่ขั้นต่ำที่ลูกค้าต้องจ่ายเนี่ยอยู่ที่ 55 บาท ส่วนราคาของอาหารนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 39 บาทค่ะ โดยที่ขั้นต่ำที่ลูกค้าต้องจ่ายเนี่ยอยู่ที่ 50 บาทค่ะ แต่ว่าราคานี้ค่ะ คุณพี่สุภาพปรับลดแล้วมันก็ไม่ได้ถูกกว่าแอปอื่นนะคะ
ใช่ครับของเราอาจจะไม่ได้สู้ที่ราคานะครับแต่ของเราเนี่ยสู้ด้วยความเป็นมืออาชีพ
ทำไมลูกค้าต้องยอมจ่ายแพงอะคะ จ่ายถูกก็ดีกว่า
ถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยต้องการให้เราไปเก็บเช็ควางบิลหรือว่าเดินเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยคุณลูกค้าจ่ายเพิ่มแค่10หรือ20บาทคุณลูกค้าก็จะได้งานที่สมบูรณ์แบบ
จะบอกว่า ค่าบริการที่แพงกว่าก็คือมีเป็นมืออาชีพมากกว่า
ถูกต้องครับ
คำว่ามืออาชีพของพี่เนี่ยอธิบายให้ชัดหน่อยได้ไหมมืออาชีพขนาดไหน
ก็ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยอยากจะเอาเช็คไปเข้าธนาคารคุณลูกค้าก็อาจจะต้องหาคนที่ไว้ใจได้หรือไปเดินเอกสารราชการคุณลูกค้าก็อาจจะมีขั้นตอนอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนทางแมสของสกูต้าเนี่ยคือสามารถทำได้หมดเลยครับแล้วก็เอกสารเดินเรือ
ยาวนานเลยนะคะคุณสุภาพ ไปถึงไหนกันนะ
อันนี้ พี่สุภาพ
พวกขนส่ง
สู้เขา
สามารถไปแบบส่ง
ทางเครื่องบินอะไรพวกนี้ก็คือได้
อ๋อ
อ่
หมดเลย
สู้เขาคุณสุภาพ
าก็คือไปรับให้จากสนามบินเลยใช่ไหมคะพี่สุภาพ
ใช่ครับ
อืม
ไว้ใจได้แน่นอน
แน่นอนครับไว้ใจได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นขอถามคำถามสุดท้ายได้ไหมคะ
ครับ
ถึงแม้เราจะลดค่าบริการแล้วอะแล้วค่ารอล่ะคะ
อันนี้ก็ดูได้ที่เว็บไซต์เหมือนกัน
อืม
อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมดูค่าบริการได้ที่เว็บไซต์นะคะคุณผู้ชม
ถูกต้อง
ใช่ก็คือลดหมดเลยครับ
เรียกได้ว่าลดทั้งแอปกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่รถทั้งแอปหมด
ก็คือเรื่องราคาเนี่ยมิวถามไปพอสมควรแล้วมิวอยากให้พี่สุภาพโปรโมทนิดนึงค่ะ
อืม
ขอประโยคสั้นๆ ที่การปรับลดราคาเนี่ยทำให้ลูกค้าอยากมาใช้มากขึ้น
ก็บริษัทสกูต้านะครับอาจจะไม่ใช่บริษัทขนส่งที่ถูกที่สุดแต่เราจะเป็นบริษัทขนส่งด่วนมือโปรที่บริการดีที่สุดครับ
ถึงแม้ราคาจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่เรียกว่าบริการเราถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นะ
งั้นขอขอบคุณพี่สุภาพก่อนนะคะสำหรับคลิปวันนี้ พี่สุภาพมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
อย่าลืมเรียกพี่สุภาพนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดตามเนี่ยเพจ Facebook นะครับสกูต้าเป็นโลโก้สีฟ้านะครับ ทาง YouTube นะครับสกูต้า Channel ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้มิวนะคะและพี่สุภาพต้องขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแอดมินขอเอาพี่สุภาพกลับไปเก็บด้วยค่ะ
ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย